อนุปุพิกถาแล้วมาอริยสัจสี่ที่องค์พระชินสี แสดงแจ้งอย่างเลอล้ำจนท่าน เศรษฐีนี้ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาจิตพาชื่นช่ำงดงามอารามดังทองส่วนท่านยาสะ ฟังธรรมซ้ำรอบที่สองจิตแจ่มใสสุดเรื่องร้องกิเลสเนืองนองดับหายไปพลัน สำเร็จจำนง เป็นองค์พระอรหันต์เป็นคารวาสแรกคนนั้นได้พระอรหันต์ก่อนบรรพชา เมื่อท่านเศรษฐีได้บรรลุโสดาบุคคลแล้ว ก็ได้แสดงตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปตลอดชีวิต ซึ่งนับได้ว่า เป็นอุบาสกคนแรก ที่ได้ถึงพระรัตนตรัยก่อนผู้ใดในพระศาสนานี้ พระบรมศาสดาทรงทราบว่า ยะสะนั้น ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว พระองค์จึงทรงคลายอภินิหาร บันดาลให้เศรษฐีและบุตรชายได้มองเห็นกัน ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดา ไม่ทราบว่าจิตของลูกชายนั้นสิ้นกิเลสแล้ว จึงกล่าวกับลูกชายของตนว่า
โอยโสยสะลูกรัก เจ้าปลีกตัวมาอยู่ที่นี่เองเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าในขณะนี้มารดาของเจ้ากำลังกำลังโศกเศร้าเฝ้าแต่ร่ำพิไร ในการหายตัวไปของเจ้ายิ่งนัก ขอเจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาเจ้าเจ้า ด้วยการรีบกลับไปพบมารดาโดยเร็วเถิด
ยะสะมองไปที่พระบรมศาสดา พระองค์ทรงทราบวาระจิตของยะสะแล้ว พระองค์จึงทรงตรัสแก่มหาเศรษฐีว่า
ดูก่อนท่านคฤหบดี บัดนี้ยสะบุตรชายของท่านนั้น ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว